ผมเชื่อว่าหากใครไปดูนอกจากผมเนี่ยนะ อาจจะให้100เต็ม10หรือ1,000เต็ม10ไปเลยก็ได้ ดังนั้นแล้วคลิปนี้หลักๆ จงฟังซะว่าเรื่องเนี้ยมีข้อดียังไงก่อนคุณจะไปดูครับ สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิว Mission Impossible Dead Reckoning 9.5 เต็ม 10 บวกแนะนำไม่มีสปอยครับ แฟรนไชส์ของหนังชุดนี้นะ ผมดูภาค 1 2 และ 3 แล้วก็หายไปเลย มาดูอีกทีภาค 6 แล้วก็ภาคนี้เลย อาจจะขาดช่วงนะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ยก็ดูรู้เรื่องแล้วก็โคตรจะมันเลยอะรีวิวภาพรวมนะครับ มันเป็นหนังที่แบบว่าเกือบสมบูรณ์แบบแทบทุกด้าน ขนาดบอกว่าทำเป็น part one จบ แล้วต่อ part หน้านะ ผมยังรู้สึกว่าตัวหนังเนี้ยมันมีความสมบูรณ์แบบในตัวของมันแบบว่าสุดๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีไปทีละข้อ เพิ่มความอยากดูของพวกคุณที่จองตั๋วและคิดจะไปดูเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยงานสร้าง ส่วนตัวผมนะ มันเกือบจะไร้ช่องโหว่แล้วอะทั้งมุมกล้องการเล่นแสงสีทำให้ตัวละครดูแบบเท่น่าจดจำหรือการสร้างฉากบางฉากที่แบบว่ากีดขวางทางตัวละครกำลังวิ่งหรือกำลังขับรถ มันรู้สึกว่ามันลงตัวไปหมดอะไม่รู้สึกเลยว่าตรงไหนมันรู้สึกขัดตาผมเลยอะนักแสดงผ่านหมดทุกคนครับทอมครูซที่เล่นอีธานฮันเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งว่าแกเล่นยังไงบ้าง แกก็เป็นอีธานเหมือนอีธานคนนึงก่อนนั่นแหละ ส่วนคนอื่นที่มาสมทบก็สร้างเสน่ห์ให้ตัวละครแบบมากๆนะบางตัวเนี่ย อย่างไอ้ตัวร้ายในภาคเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่ผมชอบในแฟรนไชส์นี้เลย แกแบบเก๋าเกมอะในการแสดงของแกอะทุกครั้งที่ตัวละครที่โผล่มาผมรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยอะอึดอัดอะต่อมาครับ บทเนื้อเรื่องเป็นอะไรที่แบบลงตัวลงล็อกสุดๆ ไม่มีช่วงไหนเลยที่ผมรู้สึกว่าผมไม่รู้เรื่องหรือขาดตอนไปอะจังหวะการบิ้วอารมณ์นี่คือโคตรจะโคตรดีอะบิ้วแบบสุดๆดนตรี sound ประกอบอะไรก็ช่วยส่งเสริมไปหมดอะจนตลอดเกือบ3ชั่วโมงเนี่ยไม่มีช่วงไหนเลยจริงๆนะที่ผมง่วงนอนอะแล้วบทของตัวละครนะเขาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะได้ดีมากไอ้ส่วนเนี้ยผมโคตรชอบเลยมันจะมีบทของตัวเพื่อนพระเอกอะกำลังช่วยเหลือพระเอกอยู่ขับรถอยู่สักพักให้รถเนี่ยขับแบบอัตโนมัติและตัวเองเนี่ยย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่จังหวะนั้นน่ะแกก็แอบเสียวเว้ยเดี๋ยวไปมองที่นั่งคนขับเพราะว่าศัตรูภาคเนี้ยโคตรของโคตรร้ายกาจเลยเว้ยมันก็ยิ่งส่งเสริมให้แกนหลักของเรื่องเนี้ยมันน่าสนใจน่าติดตามยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะต่อมาครับแอคชั่นด้วยวัยอายุของทอมครูซตอนนี้นะ60ก็ยังไม่รู้แต่แก่กว่าแม่ผมแน่นอนให้การแบบต่อยตีกระโดดโลดโผนแบบแต่ก่อนที่เคยทำได้อ่ะเขาก็ลดลงมาแต่เปลี่ยนแอคชั่นให้เป็นแอคชั่นอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะไม่ได้ยิงปืนบู๊แบบจอห์นวิกต่อยแบบจอห์นวิกสักเท่าไหร่แต่การบู๊ที่แบบว่ามีอุปสรรคขวางกั้นแอคชั่นแบบขับรถแอคชั่นแบบวิ่งไล่แอคชั่นแบบกระโดดร่มแอคชั่นแบบแอคชั่นมันมีหลายแบบอะ ไม่ใช่แค่ยิงปืนต่อยกันฟันกัน ซึ่งผมมองว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก ทั้งเรื่องเลยเป็นแอคชั่นที่ไม่น่าเบื่อหรือจำเจสำหรับผมเลยอะ แล้วด้วยตัวละครอีธานเนี่ยนะ มันมีความเป็นคนสูงกว่าจอห์นวิกอะไอฉากธรรมดาแบบว่าตัวกิ๊กี้เดินมาต่อยเนี่ย รู้สึกเจ็บแทนทอมครูซอะเออมันเป็นอารมณ์แบบนั้นอะสรุปนะครับ หากใครอยากไปดูนะ คุณไปดูเลยครับ ไอ้ที่ผมหักคะแนนนี่นะหนึ่งคือภาคต่อรอนานเกินไป ผมเซ็งหักคะแนนเลย CG ลอยนิดหน่อย แค่นั้นแหละ ผมอาจจะคะแนนแค่นี้ แต่คุณอาจจะให้มาก หรือน้อยกว่าผมก็ได้ครับ ดังนั้นแล้วไปดูเถอะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ บาย